สวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับจะว่าเป็นการขยายความการรีวิวของตัว AirTag ต่อก็ได้นะครับ เพราะว่าในรีวิวตัวหลักในที่ผมทำไปเนี่ยก็คือความยาว สี่สิบ นาทีเนี่ยมันจะมีอยู่อันหนึ่งที่ผมไม่ได้ทำแล้วก็มีคนถามถึงนะครับ ก็คือไอตัว AirTag เนี่ยตกลงว่าถ้าเราใช้ติดตามคนที่สมมติใส่เข้าไปในรถแล้วคนที่ขับรถคันนั้นใช้ iPhone เนี่ยมัน มีการแจ้งเตือนคนที่ใช้ iPhone ที่ขับรถอยู่หรือเปล่าแล้วก็มันเสถียรพอไหมที่จะทำลักษณะนั้น มันกลายเป็นอุปกรณ์ที่ไว้สำหรับติดตามได้ขนาดนั้นจริงๆเหรอในรีวิวใหญ่เนี่ยผมจะไม่ได้พูดถึงเลยนะครับตรงนี้แล้วก็ในรีวิวใหญ่เนี่ยก็จะมีอันนึงที่ผมว่าคนดูก็น่าจะคล้ายๆผมว่าเฮ้ยเราอาจจะคาใจว่าพี่ไลน์แมนเขาใช้ Android ทีเนี้ยมันก็จะไม่มีการแจ้งเตือนแน่นอนอยู่แล้วบนเครื่องเขากับ สอง คือเอ๊ะพอใช้ Android มันกลายว่าที่ผมพูดเนี่ยว่าระยะทางจากที่ผมอยู่ไปที่ เอ็ม บี เค ไปหา Lyft เนี่ยมันอัปเดตอยู่มาสัก สี่ห้า ครั้งเนี่ยถ้าเราใส่ไปในรถคนที่ใช้ iPhone เนี่ยมันจะอัปเดตถี่กว่าไหมด้วยความที่เฮ้ยมัน sync กับ iPhone เครื่องนั้นแล้วมันแบบมีการส่งสัญญาณตลอดเวลาหรือเปล่าอันเนี้ยก็จะมาขยายความส่วนนี้นะครับก็คือผมอะไปลองให้แล้วครับเริ่มต้นเลยเนี่ยก็คือคร่าวๆเลยนะครับก็คือนอกจากที่ใน เอ็ม บี เค ที่ผมพูดถึงในรีวิวใหญ่เนี่ยว่าโอ้โหอยู่กันแบบเมตรหนึ่งเมตรครึ่งอย่างเงี้ยตัวลูกศร direction ที่ทิศทางแบบแม่นยำเนี่ยก็ไม่ขึ้นกลายเป็นว่าที่ผมไปลองนะครับก็คือที่เซ็นทรัลลาดพร้าวในช่วงที่เนี่ยโควิดก็คนถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะมากแต่กลายเป็นว่าก็ลักษณะเดียวกันเลยคือตัวลูกศรที่ชี้ทิศทางแบบแม่นยำเนี่ยโอ้โหเมตรเมตรหนึ่งครับยังไม่ขึ้นเลยในแบบหลายๆจังหวะที่ test เนี่ยเมตรหนึ่งก็ไม่ขึ้นไม่ไม่ต้องหวังแล้วว่าประมาณแบบสามเมตรสี่เมตรแล้วมันจะขึ้นทันทีอ๋ออยู่กับจอๆแบบเมตรเมตรครึ่งไม่เกินสองเมตรอย่างเงี้ยยังไม่ขึ้นเลยอันเนี้ยก็ได้ข้อสรุป ตรงกันนะครับว่าตรงเนี้ยให้สำหรับคนที่อยากใช้ตัวของ AirTag เนี่ยถ้าเป็นในลักษณะที่เป็น indoor เป็นอาคารที่ลักษณะที่เป็นห้างเป็นพลาซ่าอะไรเงี้ยรวมถึงที่สนามบินด้วยเนี่ยที่มันมีคลื่นรบกวนเยอะๆเนี่ยอันเนี้ยก็ให้ระวังด้วยนะครับว่าถ้าสมมติว่ามีกรณีที่แบบเราติดตัวของ AirTag แล้วทำกระเป๋าหายเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าในรัศมีประมาณสักห้าเมตรสิบเมตรเนี่ยแล้วมันจะเจอแล้วแบบมันจะชี้เป้าถูกต้องมันจะแบบขึ้นลูกศรถูกต้องนะครับมันมันจะไม่เหมือนกับที่ผม test ที่ทำให้ดูตอนที่อยู่ในสยามสแควร์ที่เป็น outdoor อันนั้นนะประมาณห้าเมตรหรือแบบห่างๆหน่อยบางจังหวะสิบเมตรก็ขึ้นลูกศรมาแล้วแต่คือในอาคารในร่มลักษณะเนี้ย อันเนี้ยโหพอสัญญาณกวนมากๆตัว AirTag ไม่ส่งสัญญาณไม่ sync สัญญาณแล้วก็ไม่ชี้ตัวลูกศรเลยครับ
ได้ยินยัง
ได้ยินได้ยิน
เอาใหม่
อันนี้ถอยออกมาประมาณเมตรหนึ่ง ไม่มีทางได้ยินอ่ะถ้าอยู่ในสถานการณ์จริง โอเคครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าเป็นไฮไลท์สำคัญเลยทุกคนอยากรู้เลยเนี่ยว่าตกลงแล้วเนี่ยตัวของ AirTag เนี่ย มันสามารถเป็นอุปกรณ์สายลับ มันสามารถเป็นอุปกรณ์แบบโหสายสืบเป็นแบบโหเหมือนแบบเราดูหนังสายลับเนี่ยเราเอาไปสมมติเราจะเอาไปแปะที่รถเอาไปหย่อนไว้ในรถเอาไปหย่อนไว้ในกระเป๋าเนี่ยเราให้มัน track ติดตามเนี่ย เออมันเป็นไปได้ขนาดไหนเออตรงเนี้ยอันเนี้ยผมก็ลองให้แล้ว ผมบอกได้เลยเบื้องต้นว่ามันไม่ได้เสถียรขนาดนั้น มันไม่ได้แบบทำได้อย่างที่โหเราจินตนาการกันนะครับ โอเคว่าในรีวิวอันใหญ่เนี่ยคือที่ผมลองเนี่ยพี่ไลแมนเขาขับมอเตอร์ไซค์ไปแล้วเขาใช้ Android เนี่ยเราก็จะมีความค้างคาใจว่าเอ๊ะถ้ากับกันเป็นคนที่ใช้ iPhone ล่ะ แล้วเป็นลักษณะเนี้ยหนึ่งมันจะมีการแจ้งเตือน ที่แบบ iPhone คนขับรถคนนั้นไหมกับ สอง คือเราจะรู้สึกว่าถ้าเป็น คนที่ใช้ iPhone เนี่ยเฮ้ยมันอยู่ใกล้ iPhone แล้วมันสื่อสารกันอ่ะเออมันน่าจะมีการอัปเดต location เนี่ยได้ถี่กว่าที่ผม test ในรีวิวอันใหญ่เลยแบบอันเนี้ยผมลองให้แล้วนะครับ ก็คือโอเคว่าผมยังอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนี่แหละ แล้วก็ลองจำลองสถานการณ์ดูนะครับ ก็คือหย่อนไปในกระเป๋าถือผู้หญิง แล้วก็อันดับแรกเลย คือผมลองดูว่าอยู่ห่างกันเนี่ยอยู่ใน location คร่าวๆเนี่ยคือภายในบริเวณของเซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยแล้วอยู่ห่างมาสักหลายร้อยเมตรเนี่ยมันจะมีการแจ้งเตือนไหม
อันนี้ก็เลยแบบงงมากนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตัว AirTag อะมัน มันไม่แจ้งเตือนอะไรเลย อย่างที่เมื่อกี้บอกไปเนี่ย แล้วก็ เออผมอยู่ ห่างออกมาเนี่ยประมาณสักสิบห้ายี่สิบนาทีแล้ว ก็ไม่มีแจ้งเตือน เมื่อกี้อย่างที่บอกเมื่อกี้อยู่ข้างบนเนี่ยนี่เดินลงมาข้างล่างแล้วนะ ก็คือมันก็ไม่มีแจ้งเตือนอะไรใดๆ อยู่ห่างไปกิโลหนึ่งนี่ อยู่ห่างนี้ก็ลงมาอยู่ในระนาบเดียวกัน ถ้านับเป็น ระยะทางก็หลายร้อยเมตรมาก เออก็ไม่มีแจ้งเตือนอะไร ว่าตัว AirTag แปลกปลอมเนี่ยอยู่ใกล้ๆผม
ทีเนี้ยที่ลองอันถัดมาเนี่ยก็คือ ให้ คนที่ผมหยอดตัวของ AirTag ไปในกระเป๋าเนี่ยลองขับรถออกไปวนออกไปจากเซ็นทรัลลาดพร้าวดูว่ามันจะมีการแจ้งเตือนอะไรเพิ่มเติมไหมแล้วมันจะบอกพิกัดเนี่ยตัวของ location เนี่ยได้ถี่ขึ้นหรือแม่นขึ้นไหมเป็นสองส่วนที่ผมอยากรู้นะครับ เบื้องต้นเลยเนี่ยก็คือเรื่องของเรื่องของ location ก่อนเลยว่าไอ้ที่ไอ้ที่เราคิดเนี่ยว่าแบบเฮ้ยถ้ามันไปอยู่กับคนที่ใช้ iPhone มันน่าจะมีการอัปเดตได้ถี่กว่า แต่ปรากฏว่าเปล่าครับ ก็คือระยะทางไปกลับเนี่ยประมาณสัก ห้า กิโลเมตรโดยประมาณ ตัวของ AirTag อันเนี้ยที่ติดไปกับปลายทางเนี่ยแล้วใช้ทั้ง iPhone ด้วยเปิดทุกอย่าง สี่จี เปิดใช้ตัว iOS สิบสี่จุดห้าจุดหนึ่ง อะไรพวกเนี้ยก็ไม่ได้มีการอัปเดตถี่ครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับก็เมื่อกี้โทรเช็คกับปลายทางนะครับปลายทางอยู่ตรง เลยยูเนียนมอลล์ไปแล้วแต่คือในแอป Find My เนี่ย ยังอยู่ในเซ็นทรัลลาดพร้าวอยู่เลยอ่ะ อืม ไม่มีการแจ้งเตือนอะไรใดๆทั้งสิ้น งงมาก โอเค ตอนนี้มีการแจ้งเตือนมาที่ผมนิดนึงนะครับ โอ้สดๆเลยเนี่ยก็คือ เอ่อมันมันเจอแล้วว่าตัวของ AirTag เนี่ยไปอยู่ตรงไหน อืม อ่าตอนนี้เนี่ย AirTag ก็คือมันพบแล้วว่า near เซ็นทรัลลาดพร้าว what the มันจะ near ได้ไงล่ะ นี่มันเลยไปแล้วอ่ะ อ่า ตอนนี้นะครับตัวของ AirTag มีการอัปเดตนะ ว่าอยู่ที่ถนนลาดพร้าว อืม เนี่ย ก็คือ ก็คือเอาเอาเป็นว่าไม่ว่าไม่ว่าจะสมมติว่าคนคนอย่างกรณีที่ทำเนี่ยก็คือครั้งก่อนเป็น Android เนาะแล้วก็อันนี้เป็น iPhone เนี่ยที่ที่ติด AirTag กันไปเนี่ยก็คือ เอ่อไม่ไม่ใช่ว่า ไปกับ iPhone แล้วจะได้อัปเดต เอ่อเป็นระยะทางที่แม่นยำกว่า คือมันก็อัปเดตเป็นระยะระยะเหมือนกันตรงนี้ โอเค ตอนนี้จริงๆ รถกำลังจะมาถึงที่เซ็นทรัลแล้วกลับวนกลับมาถึงจะถึงที่เซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วแต่คือ ตัวของกระเป๋าเนี้ยยังอยู่ที่เดิมอยู่นะ แล้วก็ไม่ได้ขยับไปไหนมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วครับ อันนี้ก็เอามาให้ดูกันนะครับ อันนี้ก็คือโอเคปลายทางก็เป็น iPhone เลยนะ ตอนนี้มัน มันกลับมาที่เซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วเอ่อซึ่งตอนนี้ตัวของ AirTag ในแอป Find My เนี่ย มันก็มีอัปเดตแหละ ว่ากลับมาแถวแถว หน้าถนนเซ็นทรัลลาดพร้าวอืมอย่างที่เห็นกัน แต่ก็ไม่ได้นำพาในการ track นะ อันนี้ก็เอาให้ดูกัน เดี๋ยวเราลงไปดูไอ้ตัว notification ซิว่ามันมีเตือนยังไงที่เครื่องปลายทางเวลาที่มันห่างกันออกไปครับ เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวผมเดินก่อน
ทั้งหมดเนี่ยที่ผม test มีการอัปเดตแค่หนึ่งครั้งครับ ก็คือระหว่างทางที่ออกมาจากที่เซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วก็รถอะมาผ่านอยู่ตรง ลาดพร้าวสิบห้า แล้วก็หลังจากนั้นมาก็ไม่มีอัปเดตอะไรอีกเลย ก็แค่รู้ว่าอ๋ออันเนี้ยสิ่งเนี้ยตัวของ AirTag เนี่ยมันอยู่ที่ตรงหน้าปากซอยแถวแถวลาดพร้าวสิบห้าตรงนั้น จนไปกลับรถแล้วก็กลับมาผ่านเส้นทางเดิมจนวนเข้ามาที่เซ็นทรัลลาดพร้าวอีกครั้งนึงเนี่ยก็ปรากฏว่าระหว่างนั้นนะไม่มีอัปเดตอะไรเลยจน จอดรถเสร็จทั้งหมดแล้วเออก็แค่ว่าตัวของ AirTag เนี่ยมันก็อัปเดตว่าอ๋อตอนนี้เจอ AirTag อยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว
โอเค เหมือนตอนนี้มันจะพอจะรู้แล้วว่าตัวของ AirTag เนี่ยมันมาอยู่ใกล้ๆผมแล้ว ใกล้ๆเนี่ยหมายถึงในในบริเวณสถานที่เดียวกันแต่แบบไม่ได้ใกล้ถึงขนาดหาเจอนะก็คือ มี alert ขึ้นมาว่า อยู่ในเซ็นทรัลลาดพร้าวนี่แหละ
อันเนี้ยผมเลยอนุมานได้ว่านะครับด้วยความที่รถไม่ติดมันอาจจะแบบ ไม่สามารถที่จะระบุพิกัดอะไรได้มันไม่สามารถแบบบอกเป็นแบบคร่าวๆได้ตรงนั้น อันเนี้ยก็เลยนำข้อมูลบอกกันว่าต่อให้เป็น iPhone ที่อยู่คู่กับ AirTag เลยเนี่ยปลายทางที่แบบใช้ iPhone เนี่ยเราแบบใส่เข้าไปในรถอะไรเงี้ยก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะมีอัปเดตทีนะครับถ้ามีการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วอยู่ตลอดเวลาอันนี้ก็เป็นข้อมูลแรกที่อยากบอกกันนะครับอันดับถัดมาคือสรุปแล้วเนี่ย มันมีการแจ้งเตือนที่ปลายทางไหมคนที่ใช้ iPhone เวลาแบบใส่ไปลักษณะนี้ก็ปรากฏว่าไม่มีการแจ้งเตือนอะไรครับ
ตกลงที่เตือนเมื่อกี้มันขึ้นอะไร
เมื่อกี้มันเป็น notification map อันอื่นมันไม่ใช่ของอันนี้อะมันไม่มี
เป็น Google Map อ๋อ ขึ้นมาว่า
<laughs> กำลังเดินทางกลับบ้าน
โอเค
<laughs>
ไม่ใช่ว่าแบบเตือนว่ามี AirTag แปลกปลอมอยู่ใกล้ๆไม่ได้มีอะไรตรงนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีเลย ไม่มี
อ๋อผิดหวัง
<laughs>
ไม่มีการขึ้น notification บอกที่ปลายทางแล้วก็ที่ตัวผม ก็ไม่มีการแจ้งอะไรก็แค่ว่าในตัวของแอป Find My เนี่ยพอเราอยู่ห่างกับตัวของ AirTag เนี่ยมันก็จะให้สไลด์ เตือนของ notification เฉพาะตัวนี้ได้ว่าเฮ้ยถ้าหาเจอเนี่ยหรือแบบมันค้นหาสัญญาณได้อยู่ใกล้ๆเนี่ยมันจะมีการแจ้งเตือนมาก็มีอยู่แค่ครั้งเดียวก็คือตอนที่วนรถกลับมาที่เซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วก็โอเคมันก็แจ้งว่าเฮ้ยเจอตัวของ AirTag เนี่ยอยู่ใกล้ๆในบริเวณคำว่าบริเวณเนี่ยคืออย่าลืมว่าคำว่าเซ็นทรัลลาดพร้าวมันคือทั้งหมดอ่ะเออมันบอกว่าโอเคเจออยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วเออแต่คือในความเป็นจริงเราไม่รู้หรอกครับว่าอยู่ตรงไหนของเซ็นทรัลลาดพร้าวเออมันก็บอกว่า พอกดที่แบบไฟล์ลอง search ดูซิว่าอยู่ตรงไหนมันก็ search ว่ามันหาสัญญาณไม่ได้ลองเปลี่ยน location ดูแล้วลองคิดดูว่าในสถานการณ์จริงคือถ้าถ้าเกิดกรณีที่เป็นสถานการณ์จริงอะ แล้วเราต้องเราทำของหายทำกระเป๋าหายเราต้องหาสิ่งนี้แล้วมันขึ้นมาลักษณะนี้โหเราพื้นที่ใหญ่มากลักษณะนั้นหรือต่อเป็นสนามบินอย่างเงี้ยโห จะเดินหายังไงอ่ะเอออันเนี้ยก็ อย่าคาดหวังว่าว่ามันแบบสมมติอยู่ห่างกันมากนะแล้วมันจะแบบหัวลิงก์สัญญาณกันได้มันขึ้นเป็นแบบข้อมูลคร่าวๆมากว่าโอเคอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวหรือสมมุติว่าอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิมันอาจจะขึ้นว่าโอเคพบ AirTag อยู่ที่ สุวรรณภูมิ Airport โอ้โหสุวรรณภูมิ Airport ใหญ่เท่าไหร่อ่ะเออมีกี่อาคารมีกี่ปีกเอออะไรอย่างนั้นนะอันนี้ก็เป็นข้อมูลนำมาบอกกันไว้นะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยตัวของ AirTag มันไม่ได้เสถียรขนาดนั้นในการที่คุณอยากจะเอาไปใช้ทางด้านเป็นสายลับหรืออะไรขนาดนั้นนะครับโอเคว่า เท่าที่ผมลองผมอาจจะทำอะไรผิดก็ได้มันเลยไม่มีการแจ้งเตือนอะไรเลยแต่คือผมพยายามเซตทุกอย่างแล้วครับลองดูทุกอย่างเนี่ยลองดูในหน้าเว็บ Apple ว่ามันต้องเซตอะไรไหมให้มันมีการแจ้งเตือน notification ที่ปลายทางอะไรพวกนี้ก็ รู้สึกว่าผมทำทุกอย่างแล้วนะแต่ก็ยังไม่มีการแจ้งเตือนอยู่ดีอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่นำมาบอกกันไว้ว่าที่เราคิดว่ามันจะเป็นอุปกรณ์แบบโหสายสืบสายลับได้ขนาดนั้นมันไม่ได้ทำได้แบบขนาดนั้นแล้วก็ต่อให้อยู่ใกล้กับ iPhone ก็ไม่ได้มีการ ระบุตัว location เนี่ยได้ถี่ขึ้น ยกเว้นว่าอาจจะมีการแบบช่วงชะลอรถหรือแบบรถติดอะไรเงี้ยมันอาจจะมีการอัปเดตได้ถี่ขึ้นแบบนั้น แต่คือถ้ารถวิ่งอยู่ตลอดเวลาเนี่ยต่อให้อยู่กับตัวของ AirTag เนี่ยมันก็ไม่ได้มีการอัปเดตถี่อย่างที่คิดกันครับ โอเคครับ ทั้งหมดก็เป็นข้อมูลนะครับที่ผมจำลองสถานการณ์ให้ดูว่าในกรณีที่แบบอาจจะใช้เป็นอุปกรณ์สายลับอะไรแบบนี้เออมันทำได้ไหมมันมันไม่ได้เสถียรขนาดนั้นอย่างที่ทำให้ดูแล้วก็เห็นกันไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นข้อมูลที่นำมาบอกเล่า เก้าสิบ กันนะครับสำหรับตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับส่วนตอนนี้ผมขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ